เมื่อวานเราก็ตามข่าวกันมาแล้วนะครับได้สัมภาษณ์ไปแล้วคืออดีตพระยันตราก็ยืนยันว่าตัวเองยังเป็นพระอยู่
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่านุ่งห่มจีวรไม่เหมือนแล้วก็ไม่ได้โกนผมโกนคิ้วโกนหนวดแค่นั้นเอง
ค่ะ
พระสงฆ์มากราบไหว้อะไรเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเคารพศรัทธาอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนวันนี้ก็มีการ แสดงธรรมนะมีลูกศิษย์ลูกหาคนที่เลื่อมใสศรัทธาอดีตพระยันตระก็มากันห้าสิบกว่าคนได้ ทั้งประชาชนทั่วไปมีพระภิกษุสงฆ์ก็มาด้วยนะฮะ
อืม
นี่นะครับ มีหลวงพ่อคล้ายจากสำนักสงฆ์น้ำตกธรรมรสที่จังหวัดระยอง วันนี้มาหาอดีตพระยันตระด้วยนะครับนี่ มาจากระยองนะครับมาที่สระแก้ว บอกว่าคิดถึงมากขอมาเห็นหน้ากันก็พอ พอได้เจอกันเสร็จก็ขึ้นรถตู้กลับไป
ค่ะ
อ่านี่แต่ก็เนี่ยฮะก็มีการว่งการไหว้ ทั้งประชาชนทั่วไปทั้งพระสงฆ์อะไรก็มากราบมาไหว้อดีตพระยันตระกัน อดีตพระยันตระบอกว่าในส่วนของตัวเองเนี่ยก็คือรู้สึกคิดถึงแผ่นดินเกิด ประเทศไทย
อืม
นะก็เลยมาในครั้งนี้คิดถึงญาติโยมโดยเฉพาะลูกศิษย์ที่ตอนนี้ก็แยกย้ายอยู่ตามวัดหรือว่าสำนักต่างๆหลากหลายพื้นที่ ส่วนเรื่องที่ว่า มีพระสงฆ์มาไหว้เนี่ยอดีตพระยันตระบอกว่าที่มีคนวิจารณ์กันว่ามันไม่สมควรเนี่ย ก็ขอให้สังคมเนี่ยลองพิจารณาดูเอาเถิดนะ ทุกคนที่เขามาไหว้ อาตมาเนี่ยก็เพราะว่าทุกคนยังเห็นว่าเป็นพระอยู่ในใจ
อืม
และยังเคารพนับถืออยู่
เพราะก็เห็นอาตมา เป็นครูบาอาจารย์เป็นพระอยู่ในใจ และการปฏิบัติของอาตมาก็ยังเป็นพระเต็มเปี่ยม มายังปฏิบัติข้อวัดปฏิบัติทุกอย่างเพียงแต่ไม่ได้ปลงผมปลงบท ถ้าที่นี่เป็นแผ่นดินเกิด เป็นมาตุภูมิ อาตมา เป็นคนปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งญาติพี่น้องลูกหลาน อาตมาอยู่ที่นั่นยังเหลืออยู่เยอะ อาตมาก็คิดถึงพวกเขาทุกคน เมื่อมีโอกาสช่วงไหน ก็จะมาเยี่ยม และก็มาเยี่ยมพระที่คุ้นเคยกันรู้จักมักคุ้นกัน
ทีนี้เรื่องที่ว่าในอดีตเนี่ยเคยถูกมหาเถรสมาคมมีมติ ขับให้พ้นจากความเป็นสงฆ์
อืม
ถึงขั้นอาบัติปาราชิกเพราะไปเสพเมถุนไปยุ่งเกี่ยวกับสีกา
ค่ะ
แล้วก็มีการถูกแจ้งความดำเนินคดีหลายข้อหาอะไรแล้วก็ลี้ภัยไปอยู่ที่สหรัฐเนี่ยนะครับตอนนี้คดีหมดอายุความหมดแล้วนะฮะถึงกลับมาตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องคดีอะไร อดีตพระยันตระ วันนี้ที่ถูกถามเรื่องนี้บอกว่าไม่ขอพูดถึงนะฮะเพราะมันผ่านมานานแล้วแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้หนีนะ คือพอมีการต่อสู้คดีในชั้นศาลเนี่ยเหมือนกับมีการเลื่อนนัดกันไปเรื่อยๆ จนในช่วงเวลานั้นตัวเองไม่สามารถจะออกเผยแผ่ศาสนาได้
อืม
จึงตัดสินใจ ไปอยู่อเมริกาดีกว่าประมาณอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับแต่ล่าสุดวันนี้นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย บอกว่าได้ทำหนังสือด่วนร้องเรียนไปยังมหาเถรสมาคมแล้วเพื่อให้ดำเนินการเอาผิดกับอดีตพระยันตระ กรณีที่ยังคงออกมายืนยันผ่านสื่อมวลชนต่างๆว่าตัวเองยังเป็นพระ หรือว่าเป็นนักบวช ทั้งๆที่พ้นจากความเป็นพระไปนานแล้วแล้วก็ห้ามบวชอีกด้วยเนื่องจากอาบัติปาราชิกนะจากการเสพเมถุนเป็นที่ครหาของชาวพุทธทั่วไป โดยให้ทางมหาเถรสมาคมดำเนินการเอาผิดฐานแอบอ้างเป็นพระโดยเร็ว ให้รีบดำเนินการก่อนจะกลับสหรัฐ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ด้วย แล้วก็ให้ออกมาตรการจัดการกับพระสงฆ์พระภิกษุต่างๆที่ไปกราบไหว้อดีตพระยันตระด้วย
พระยันตะกลับมาแล้วอ้างว่าตัวเองเป็นพระอยู่เนี่ยครับ ก็เข้าข่ายนะฮะการฝ่าฝืนกฎหมาย ของประเทศเราโดยเฉพาะประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปด ระบุไว้ชัดเจนว่าใครก็ตามที่มาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ในพุทธศาสนาเนี่ยย่อมมีความผิดพระยันตะจะอ้างว่าตัวเองยังเป็นพระอยู่เนี่ยก็เป็นการแสดงออกโดยโดยเจตนารมณ์โดยสาธารณะเพราะให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าตัวเองยังเป็นพระอยู่ก็เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดโดยชัดเจน
นี่แหละค่ะการกลับมาของอดีตพระยันตระเนี่ยก็เป็นข่าวต่อเนื่องมาหลายวันเลยนะคะก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กระแสวิจารณ์หลักๆก็คือเรื่องของภาพที่มีพระสงฆ์ก้มกราบอดีตพระยันตระนี่แหละหลายคนก็อาจจะเอ๊ะ
ครับ
เกิดไม่ทันเรื่องราวของอดีตพระยันตระยี่สิบเจ็ดปีแล้วเนาะทีมข่าวของเราก็เลยอยากย้อนให้ดูนะคะคืนนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังพอดีติดตามเรื่องราวของอดีตพระยันตระกันหน่อยค่ะ